เฉลิมพระชนม์ดลสวัสดิ์พิพัฒน์ศรี พระบารมีเฉลิมล่าสถาผล องค์ไตรรัตน์อีกเทพไท้ได้ดานดล ทรงศพสิ่งสรรพมงคลพิพิธพร ทั้งโรคาโพยภัยพ่ายประลาด พระปรีชาสามารถเรืองอดิศร พระเกียรติยศยิ่งล้ำเกริกกำจร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์พุทธิพงศ์สัตยวงศ์ทิพย์ คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา